สวัสดีค่ะ ดิฉันซาร่าจาก EverydayMeThailand.com ค่ะ การเผชิญหน้ากับแสงแดดทำให้ดิฉันมีจุดด่างดำค่ะ และนี่คือการบำรุงผิวหน้าให้กระจ่างใสยามเช้าของดิฉัน เริ่มจาก cleanser ถูเพื่อให้เกิดฟอง แล้วนวดผิวหน้า วนเป็นวง หลีกเลี่ยงบริเวณตา ล้างออกและซับให้แห้งค่ะ จากนั้นนำสำลีชุบ toner และลูบไล้ผิวหน้าเบาๆ วนเป็นวงนะคะ เน้นบริเวณ T-zone ทีนี้เคล็ดลับก็คือบำรุงด้วย essence ทันทีหลังจากลง toner ก่อนลง moisturizer เพื่อให้ผิวซึมซับสารบำรุงได้ดีขึ้นทำให้ประสิทธิภาพการบำรุงดีขึ้นมากค่ะ แตะสองหยดบนปลายนิ้วของคุณ ถูเพื่อ warm แล้วค่อยแตะเบาๆทั่วหน้า คุณจะเห็นความแตกต่างจากการใช้ครั้งแรกเลยค่ะ และอย่าลืมเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวที่ฉันต้องใช้ moisturizer ใช้ที่มีส่วนผสมปกป้องแสง UV เป็นพิเศษค่ะ โลชั่นกันแดดตัวนี้ perfect ค่ะ เมื่อบำรุงยามเช้าเสร็จแล้วคุณก็จะดูกระจ่างใสและเปล่งประกาย พร้อมเต็มที่สำหรับวันใหม่ค่ะ